สวัสดีครับผม Turbo นะครับ วันนี้รีวิว Xpander Cross สีขาวนะครับ ราคา เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ ไฟหน้าออโต้นะครับ สีขาวก็ แอล อี ดี นะครับ ทั้งชุดเลย คิ้วตัว C โครเมียม กระจังหน้าสีดำนะครับ แบบนี้ อันนี้รีวิวกันในที่มืดนะครับ ไฟหน้าก็ติดเอง ซุ้มล้อสีดำนะครับ กาบประตูก็สีเงินตัดดำ ดำตัดเงินก็แล้วแต่จะเรียกเลย ล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ ล้อขอบ สิบเจ็ด ราวหลังคาจะเป็นสีดำนะครับ อันนี้ด้านท้าย ไฟนะครับ ไฟเบรกจะติดแบบนี้ ตัว T ทรง T shape นะครับ คันนี้เดิมๆนะครับ เนี่ยครับ ราวหลังคาจะเป็นสีดำนะครับ นี่ ซุ้มล้อสีดำก็ยาวทั้งคันนะครับ ซุ้มล้อ ด้านหน้านะครับ หล่อๆแบบนี้ ไปดูภายในนะครับ ตรงนี้แผงประตูนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นหนัง เดินด้ายสีขาว เบาะนะครับ สองสี นี่ สีน้ำเงิน สีเทา เดินด้ายสีขาว ตรงนี้ก็ที่เปิดถังน้ำมันครับ กระโปรงหน้าครับ เปิดตรงนี้ ใส่เงินนะครับ ใส่เหรียญ ตรงนี้ สตาร์ทรถ ปรับกระจก stop start นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ลื่นไถลครับ หน้าจอครับ แอล อี ดี แปด นิ้วนะครับ แบบใหม่ปรับได้ สาม รูปแบบนะครับ พวงมาลัย แบบนี้ ล็อกความเร็วครับ ปุ่มเซต ปุ่ม cancel ลดเสียง เพิ่มเสียงครับ นี่ กระจกมองหลังตัดแสงนะครับ ตัวนี้เป็นตัดแสง อันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ภายในนะครับ หุ้มหนังนะครับ สีน้ำเงิน เดินด้วยแคฟลาสีดำครับ หน้าจอ Android Auto Apple CarPlay ใช้งานง่าย ไฟฉุกเฉิน แอร์ครับ กรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับ ตรงนี้ก็เสียบสายนะครับ หน้าจอ ตรงนี้ก็ช่องจ่ายไฟ จอดรถซ้อนคันครับ เสียบตรงนี้ เบรกมือไฟฟ้า เบรกออโต้โฮครับ เปียโนแบ็คครับ สีดำสวยงาม แถวสองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับ สีน้ำเงิน ให้ผิวสัมผัสที่นุ่มนะครับ เวลานั่งเท้า ตรงนี้ช่องจ่ายไฟสองตำแหน่งครับ มุมมองภายในห้องโดยสารนะครับ ตำแหน่งการขับขี่ แอร์ครับ ผู้โดยสารแถวสองแถวสามเย็นสบายแน่นอนนะครับ ฝาท้ายครับ ด้านหลัง ตรงนี้นะครับเป็นกล้องนะครับ กล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็กดนะครับ แล้วก็ยกขึ้นเลยนะครับ เวลาเปิดปิด ชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ ใช้งานง่ายมากครับ ที่เก็บของครับ เก็บรองเท้าวางอะไรก็ได้ ตรงนี้ที่เก็บเครื่องมือแม่แรงนะครับ อยู่ตรงนี้ ที่วางแก้วครับ แถวสาม ตรงนี้ก็ที่วางแก้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง เบาะแถวสามนะครับ แบบนี้นั่งได้จริงนะครับ สบายๆ ตรงนี้นะครับ ไอโซฟิกจุดที่หนึ่งนะครับ ที่วางแก้วสองตำแหน่ง ไอโซฟิกจุดที่สองครับ ตรงนี้ มุมมองภายในห้องโดยสารนะครับ แอร์เย็นสบายแน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ search Facebook นะครับ ชื่อเพจนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ